สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Ton Chiang Rai นะครับผม วันนี้จะพามาดู สาเหตุของน้องกระต่ายน้อยนะครับผมกระต่ายเบบีที่เพิ่งเกิดมาใหม่ทำไมถึงตายนะครับผม สาเหตุ ของกระต่ายที่ตายของผมในคอกนี้มีอยู่3ตัวนะครับผมก็ สาเหตุหลักๆก็คือ กินนมไม่ทันเพื่อนนะครับผม กินนมไม่ทันเพื่อน เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับผม ว่าตัวไหน ที่กินนมไม่ทันเพื่อน ตัวไหนที่กินนมอิ่ม ตัวไหนที่ไม่ได้กินนม นะครับผมก็สังเกตดูง่ายๆนะครับผมง่ายๆก็คือ ดูที่ พุงของกระต่ายน้อยนะครับผม ตัวที่ตายนะครับผม นอนนิ่งเลยเห็นไหมครับผม พุงจะแฟบ จะไม่มีน้ำนมอยู่ในท้องนะครับผมส่วนตัวที่ยัง รอดอยู่นะครับก็ท้องจะป่องๆหน่อยแสดงว่าได้กินนม จากแม่กระต่ายนะครับผมแม่กระต่ายนะครับผม แสดงว่าได้กินนมจากแม่กระต่าย แต่ว่ากระต่ายน้อยตัวที่เสียชีวิตก็คือ ไม่ได้กินนมนะครับผมดูได้นะครับผม ดูเขาแล้วพุงเขาจะแฟบๆนะครับผม พุงจะแฟบๆไม่มีนมในท้องแล้วครับผม แห้งๆ กินนมไม่ทันเพื่อนนะครับผม เลยทำให้ตายนะครับส่วนตัวที่กินนมอิ่ม นะครับผมดูนี่ครับ เห็นไหมครับผมพุงป่องๆกลมๆแบบนี้แสดงว่าได้กินนม โอกาสรอดก็สูงนะครับผมนี่ครับพุงป่องๆ นี่ครับ มี3ตัวครับคอกนี้ เป็นกระต่ายไทยนะผมกระต่ายไทย นะครับผมแข็งแรงมากนะครับตัวนี้ครับ พุงป่องๆแต่ว่าได้กินนม ครับผม สำหรับตัวที่ตาย ตัวนี้คอกนี้แม่เขาไม่กัดขนครับผมไม่กัดขน ตัวที่ตายนะผมพุงจะไม่มี นมแล้วไม่มีการกินอาหารไม่ได้ดื่มนมจากแม่นะผมก็เลยทำให้เสียชีวิตนะผม สังเกตง่ายๆนะผมพุงป่องๆนะครับผม ก็ไม่ได้กินนมก็ทำให้เสียชีวิตได้นะผม สังเกตดูนะเพื่อนๆมือใหม่นะผมเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ เลี้ยงกระต่ายใหม่นะว่ากระต่ายตัวไหน เสียชีวิตเพราะอะไรนะครับผม ของนี้ของผม ตายไป1ตัวนะครับผมและอีก2ตัวนี้ก็ต้องวัดดวงกันต่อไปจนกว่าจะลืมตานะครับจนกว่าจะลืมตาดูโลกนะครับก็ ลืมตาเมื่อไหร่ก็ โอกาสรอดก็จะสูงครับผม แต่ถ้ายัง ไม่ได้ลืมตานะครับยังใส่นมแม่อยู่ก็ ต้องวัดดวงนะครับผม หรือว่าใครเพื่อนๆท่านไหนที่มี ข้อเสนอแนะนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดกระต่าย ไม่ได้กินนมแล้วควรทำยังไงนะครับผมก็ช่วยแนะนำกันหน่อยแล้วกันนะครับผมแต่ ผมนี่สังเกตได้คือมีแต่ข้อสังเกตนะครับผมข้อปฏิบัติก็ยังไม่มีนะครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ก็แชร์ได้นะครับแชร์ได้แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับว่ากระต่ายน้อยกระต่ายเบบีไม่ได้กินนมจะทำยังไงดีนะครับผม ก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนที่หัดเลี้ยงกระต่ายใหม่ๆนะครับผมก็จะได้ นำความรู้ของท่านไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ Ton Chiang Rai ก็จากลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาสังเกตน้องเบบีนะครับ อายุได้7วันนะครับผมก็เสียไป1เหลือ2แล้วผมสู้ต่อไปครับสู้ต่อไป นะครับผมเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับ Ton Chiang Rai ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม เป็นกำลังใจนะครับผม จากลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ